อ่ะก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมในเกม World War Hero นะครับอ่ะก็ผมลืมบอกไปนะว่ามันมีอ่าโหมดที่ สามารถเชิญอ่า เพื่อนๆนะครับหรือคนในแคลนเนี่ยอ่าเข้ามาร่วมตี้จอยกันได้ นะ แต่ตอนนี้มันยังเปิดไมค์พูดคุยกันไม่ได้ มันได้แค่พิมพ์ นะครับ ได้แค่พิมพ์คุยกัน โอ้ผมเก็บปืน เอ็ม หนึ่ง Garand มาเนี่ย โอ้โห แรงอยู่ เอ็ม หนึ่ง Garand ตอนนี้ทีมนำอยู่นะเนี่ย โอ้โหกระเด็นเลย ใครมันยิง ทีมเรานำโด่ง ชนะรัวๆ โอเคปิดได้หมด โว้โว้โว้อะไรวะ ผมโดนตุ๋ย โอ้เช็ดตาย <laughs> สามคน เอาใหม่ ต้องแก้มือ อันนี้ผมอยู่ในแคนอ่า แคนอะไรไม่รู้เนี่ย ผม Special Force หรือไง ผมไม่แน่ใจ อ้าว เกิดอะไรขึ้น rematch rematch ใหม่เฉย <laughs> ฝั่งนู้นออกจากเกมหมดเลยนะครับ มันกลัว หรือว่าสู้ไม่ไหวนั่นแหละ เลยออก ตาย อุ้ย โดนตุ๋ย โอ้อันนี้ทีม แคลนนะ แคลนรัสเซีย เวรกรรม เมื่อกี้คะแนนนำแล้วแท้ๆ นำแบบเยอะมาก เฮ้ย มันดักอยู่ ฉันเห็นแกนะ ตายซะ อุ้ย โอ้ย สู้ไม่ได้ว่ะ เลือดเหลือร้อยแปดสิบเจ็ด ไปไปไปลุยลุยลุย เดี๋ยวไปเก็บปืนเขาก่อน เอ้า ไม่ทันใช้เลย จะเก็บปืนเขามาใช้ซะหน่อย ตอนนี้คะแนนยังนำอยู่ ไม่เป็นไร กระเด็นเลย <laughs> โอ้ย โดนระเบิด โดนระเบิดแต่ก็รอดมาได้ สวย ยึดยึดยึด โอ้ย ไม่ไหว ลูกซองมันไกลเกินไป เสียงมอเตอร์ไซค์อาจจะเข้าไมค์นะครับ พวกเด็กแถวบ้านแม่งชอบซิ่งรถมอเตอร์ไซค์ พวกเด็กแว้นอะ เป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก ตายซะ โอ้ย โดนอะไรวะ โอ้ย แลกกันไปดี โอ้คะแนนมันไล่มาแล้วอ่ะ อย่า อย่า อืม เฮ้ย เราได้อยู่ เรายึดหมดแล้วสามจุด เรียบร้อย <laughs> แลกกันไปเด้ เมื่อกี้มีเห็นมีคนอยู่ข้างบน โดปืนมาใช้เลย มันต้องมาข้างหลังแน่ๆเฮ้ย หัวทิ่ม <laughs> นี่ เอ็ม พี สี่สิบ แบบ limited นะครับ ตาย เก็บปืนมันมาใช้ <laughs> เอาปืนของมันมาใช้ เยี่ยมจริงๆ เอ็ม หนึ่ง Garand ติดสโคปด้วย <laughs> เฮ้ย มันมาแล้ว ไปไหนแล้ววะ เวน โอ้ย ไม่ไหวว่ะ อะไรกันเนี่ย ในทีม ทีมอะไรกัน ทั่วโลกนะ ฝั่งนู้น คือคุยแล้วทุกคนจะเห็นกันหมด ไปไปไป โอ้ย ชนะอยู่แล้ว หัวแตก โอ้ย โดนลูเกอร์ <laughs> ไม่ไหวเลย เรียบร้อยครับ ชนะหลอมๆ นี่ทีมผมครับ สามคน สามคนที่เป็นอยู่ทีมเดียวกันนะ ไหนดูซิว่าคิวไปเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าน่าจะใช้ได้อะคิวไป ไหน คิวไปเท่าไหร่เนี่ย คิวไปสิบแปดเหรอ คิวสิบแปดตายสิบสอง โอ้โห ตายโคตรเยอะเลย โอเค อ่ะก็นะครับ ก็ผมก็ให้ดูแค่นี้แหละ เพราะว่า อ่า คราวที่แล้วผมลืมไง ลืมให้ดูว่ามันมี อ่า โหมดอันนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เนี่ย ก็แอดเพื่อนกันมาได้นะครับ ชื่อผมก็ชื่อตามนี้เลย เล่นด้วยกันได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในแคลนนะครับ แต่ถ้าอยู่ในแคลนมันก็จะได้ อ่า พวกพลังพิเศษนะครับ พลังบวกให้ ตัวเรามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ อืม เข้ามาเลยสองคน <laughs> ก็โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด อ่า subscribe แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปเลยนะครับ แล้วก็ฝาก อ่า กดไลค์เพจ Facebook ผมด้วยนะครับ ชื่อว่า SAKDA TV และตอนนี้ผมก็ อ่า ได้มี อ่า สร้างกลุ่มนะครับ กลุ่มมีชื่อว่าแก๊ง Domination นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็กดสมัครเข้าไปได้นะครับ กลุ่มก็เอาไว้พูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเกม Gangstar แล้วก็เกม Gangstar ไว้กันแล้วก็เกม Gang Domination นะ Eat Dinner <laughs> มันไม่ใช่มีแค่คนไทยนะครับ มีคนจีน มีคนอะไรด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมนะ ก็โดเนทมาได้นะ ทางแอป True Money Wallet นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือการสมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube ผมนะครับ รายละเอียดก็ขึ้นให้ดูแล้วตามภาพนะ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวมีคลิปอื่นขึ้นมา คลิปไหนที่น่าสนใจก็กดดูกันได้ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย